เท้งเตือนสตินายกขู่ฉีกสัญญาสันติภาพทำไทยเสียเปรียบเวทีโลก โอ้ยเท้ง พฤติกรรมคุณน่ะ คุณไม่ต้องไปพูดไปบอกเขาหรอก เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะคุณเองไม่ใช่เหรอเลือกเขามาเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วตอนนี้คุณไปโวยอะไรเขา คุณทำอะไรกันไม่ได้หรอกค่ะ แหม พูดแบบทำตัวเข้มแข็งขึงขังเอาเข้าจริงๆก็อ่อนปวกเปียกปวกเปียก พูดอะไรไม่ได้หรอกค่ะ เพราะคุณเคยพูดไว้แล้วไง ผ่าทางตันได้นายกคนใหม่มาประเทศไทยรุ่งเรืองเดินก้าวหน้าไปในทางที่ดีกว่านี้ มีอดีตนายกแพทองธารพรรคเพื่อไทยบริหารประเทศ มีแต่ทางตัน ตอนนี้เป็นไงอะคะ ตันไหม ตันทุกทาง ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นเวทีโลก เสียเปรียบทุกทางอยู่แล้วค่ะ นายกรัฐมนตรีที่พวกคุณเลือกมา คุณปฏิเสธไม่ได้หรอกค่ะ ว่าพรรคพวกคุณไม่มีแตกแถวสักคน เลือกเขามาทั้ง 142 เสียงค่ะ คุณไม่ต้องมาเล่นละครกันหรอกค่ะทำมาไปเตือนสติเขา ตัวเองก็นะ อ่อนด้อย ยกมือให้เขามาเป็นนายกพอกันละค่ะ เท้งเตือนสตินายกขู่ฉีกสัญญาสันติภาพทำไทยเสียเปรียบเวทีโลก โอ้ยเท้ง พฤติกรรมคุณน่ะ คุณไม่ต้องไปพูดไปบอกเขาหรอก เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะคุณเองไม่ใช่เหรอเลือกเขามาเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วตอนนี้คุณไปโวยอะไรเขา คุณทำอะไรกันไม่ได้หรอกค่ะ แหม พูดแบบทำตัวเข้มแข็งขึงขังเอาเข้าจริงๆก็อ่อนปวกเปียกปวกเปียก พูดอะไรไม่ได้หรอกค่ะ เพราะคุณเคยพูดไว้แล้วไง ผ่าทางตันได้นายกคนใหม่มาประเทศไทยรุ่งเรืองเดินก้าวหน้าไปในทางที่ดีกว่านี้ มีอดีตนายกแพทองธารพรรคเพื่อไทยบริหารประเทศ มีแต่ทางตัน ตอนนี้เป็นไงอะคะ ตันไหม ตันทุกทาง ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นเวทีโลก เสียเปรียบทุกทางอยู่แล้วค่ะ นายกรัฐมนตรีที่พวกคุณเลือกมา คุณปฏิเสธไม่ได้หรอกค่ะ ว่าพรรคพวกคุณไม่มีแตกแถวสักคน เลือกเขามาทั้ง 142 เสียงค่ะ คุณไม่ต้องมาเล่นละครกันหรอกค่ะทำมาไปเตือนสติเขา ตัวเองก็นะ อ่อนด้อย ยกมือให้เขามาเป็นนายกพอกันละค่ะ